ตำนานเพชรพิณทอง นพดล ดวงพร ชื่อจริงณรงค์ พงษ์ภาพ เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี พ่อเป็นหมอลำกลอน แตกเนื้อหนุ่มเคยไปแสดงลำกลอนสลับกับพ่อ และเคยทำงานที่โรงพิมพ์ มักสิไปประกวดร้องเพลงอยู่เป็นประจำ จนมีโอกาสได้ไปอยู่วงดนตรีพิพัฒน์บริบูรณ์ ซึ่งมีนักร้องเป็นชาวอุบล ชื่อศักดิ์ศรี ศรีอักษร เจ้าของเพลงผู้ใหญ่ลีนั่นเอง จนหัวหน้าวงนี้นำไปอัดแผ่นเสียงเพลงแรก แอ่วสาวกอด ใส่ชื่อว่าแสงมรกต แต่เขาอยากได้ชื่อณรงค์ พงษ์ภาพ ชื่อจริงเขา บ่เป็นไปตามที่ต้องการ เลยกลับหนีไปอุบล ไปเป็นนักจัดรายการวิทยุเมืองอุบล และก็ทำหนังเร่ขายยาและพากย์หนัง จากนั้นตัดสินใจเข้ากรุงเทพฯ อีกเทื่อหนึ่ง เพื่อสมัครไปอยู่วงดนตรีจุฬารัตน์ของครูมงคล อมาตยกุล และครูมงคลก็เลยตั้งชื่อใหม่ว่านพดล ดวงพร จนปี 2513 ครูมงคลหยุดพักวงเพราะมีปัญหาสุขภาพ เลยกลับอุบลไปจัดรายการวิทยุคือเก่า ตั้งวงดนตรีคณะพิณแคนประยุกต์เมืองอุบล ต่อมาปี 2514 ได้นำวงถวายการแสดงต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช มีแรงบันดาลใจ ก็เลยเปลี่ยนชื่อวงเป็นวงเพชรพิณทอง ลุงแนบ ตลกดังแห่งวงเพชรพิณทอง ผู้เฒ่าที่มากความสามารถ มีทั้งศาสตร์และศิลป์การแสดง การเล่นดนตรีและการประพันธ์เพลง ชื่อจริงณรงค์ โกษาผล เกิดปี 2483 เป็นชาวจังหวัดยโสธร เป็นพระเอกหมอลำคณะสิงขร มีความสามารถในการต่อยซุงดีดซุง และเปลี่ยนคำว่าซุงเป็นพิณแทน เอิ้นมาถึง ณ ปัจจุบัน และเป็นคนแรกที่นำพิณมาบันทึกเสียงใส่เพลงลูกทุ่ง ช่วงมาอยู่วงดนตรีจุฬารัตน์เป็นโฆษก เคยไปเล่นดนตรีอยู่กับวงสมัยอ่อนวงอยู่ 7 ปี ได้แต่งเพลงเวียงจันทน์เวียงใจ เปิดเบิ่ง ให้สมัยอ่อนวงฮ้อง และเพลงนักร้องพเนจร ให้พนม นพพรขับร้อง มาร่วมอยู่วงดนตรีของเพชรพิณทองของนพดล ดวงพร ตั้งแต่ยุคแรกๆ เลยทีเดียว มีผลงานบันทึกการแสดงสดหน้าเวทีกับวงเพชรพิณทอง เช่น แจกข้าวหาลุงแนบ แจกข้าวหาเจ้าของ ลุงแนบจ้างหมอลำ และอีกหลายชุด และเคยแสดงภาพยนตร์อยู่แปดเรื่อง ช่วงท้ายๆ ของชีวิตได้ลาออกจากวงเพชรพิณทองไปเฮ็ดเป็นของเจ้าของเอง นั่นคือลุงแนบพาสนุก หลังจากนั้นไปเปิดร้านอาหารอีสานโฮแซวแถวจตุจักร ลุงแนบได้เสียชีวิตเมื่อปี 2553 ด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ สิริอายุรวม 70 ปี หนิงหน่องเพชรพิณทอง ดาวตลกคู่บุญของนพดลดวงพร ต้นแบบการแสดงตลกอีสานที่ใช้ปฏิภาณไหวพริบสร้างเสียงฮาได้ตลอด สุดใจเที่ยงตรงกิจคือชื่อจริง เป็นคนบ้านหนองสะพัง ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอโนนสัง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันขึ้นอยู่กับอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ก้าวเข้าสู่เส้นทางหมอลำ โดยรับบทเป็นพระเอกอยู่คณะหมอลำทางจังหวัดขอนแก่น คณะบรรจงศิลป์ และก็ร่วมแสดงอยู่คณะนี้นาน 10 ปี เป็นคนมีศาสตร์และศิลป์การแสดงดี ทำให้นพดลดวงพรเจ้าของวงดนตรีเพชรพิณทองชวนเขามาอยู่วงตั้งแต่ปี 2525 หนิงหน่องได้มาซอยวางพอร์ตการแสดง และก็ได้คิดมุกตลกที่เป็นเอกลักษณ์ต้นฉบับ และร่วมแสดงด้วยเป็นศิลปินตลกอีสานที่แสดงนำก็มี ลุงแนบ จอยจุกจิก ชัยชุมแพ อาวแท็กซี่ ใหญ่หน้ายาน ฝ่ายเม็ดใน และอีกหลายคน ผลงานหน้าเวทีบันทึกการแสดงสดขายในรูปแบบเทปคาสเซ็ต วิดีโอ VCD ที่สร้างชื่อเสียงอย่างเช่น หนิงหน่องย้านเมีย หนิงหน่องย้านตาย แจกข้าวหาลุงแนบ ก้องเขาใหญ่ฆ่าแม่ จนปี 2541 เขาได้ลาออกไปเนื่องจากปัญหาสุขภาพ และไปรักษาตัวอยู่นาน ได้เสียชีวิตลงประมาณปี 2560 อายุ 67 ปี ปิดตำนานอันยิ่งใหญ่ของดาวตลกอีสานผู้นี้ จอยจุกจิก ชื่อจริงแหลมทองเถื่อนโยธา เกิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2491 เป็นชาวบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เคยเป็นผู้พากย์หนังขายยากับบริษัทโอสถสภาเต็กเฮงอยู่จำกัด หลังจากนั้นเขาเคยตั้งวงหมอลำคณะบัวริมบึงรุ่งลำเพลิน ซึ่งอยู่ที่บ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามคือกัน ตั้งก่อนคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงของพ่อสงกรานต์ประมาณ 4-5 ปี หลังจากนั้นเขาก็สู่วงการตลก ไปอยู่กับตลกคณะซีเซอร์อีสาน ส่วนหมอลำบัวริมบึงรุ่งลำเพลิน ให้พ่อเฒ่า น้องสาว และก็น้องเขยดูแลวงต่อไป มื้อหนึ่งมีวงดนตรีคณะเพชรพิณทองมาแสดงอยู่โรงหนังใกล้ๆบ้าน จอยจุกจิกชวนใหญ่หน้ายาน ไปสมัครไปอยู่วงเพชรพิณทองกับนพดลดวงพร อยู่วงนี้ได้สร้างสรรค์เสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ จนได้รับการยอมรับว่าเป็นตลกดาวดังประจำวงเพชรพิณทอง ด้านนิสัยส่วนตัวจอยจุกจิกเป็นคนเฟรนลี่ สนุกสนานเข้ากับทุกคนได้ดี เป็นคนมีเสน่ห์เจ้าชู้จนมีภรรยาหลายคนแต่ก็รับผิดชอบทุกคน จอยจุกจิกได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2541 สิริอายุรวม 50 ปีด้วยโรคมะเร็งและเบาหวาน ฝ้ายเม็ดใน ฝรั่งดังต่ำ ตลกแห่งวงเพชรพิณทอง ชื่อจริงคณิต เกตมณี เกิดปี 2501 ที่บ้านท่อน ตำบลบ้านท่อน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เคยเล่นตลกอยู่กับคณะผอร่วมมิตร คณะน้องใหม่ไทยอีสาน ได้ไปพบรักกับหางเครื่องชื่อว่าบุญไทย เลยใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกัน มีลูกชายนำกันสามคน ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านทุ่งโคกก่อง ตำบลโคกกลาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ต่อมาได้มาร่วมแสดงอยู่กับวงเพชรพิณทอง โดยการชักนำจากลูกพี่ใหญ่หนิงหน่อง นำมาฝากกับนพดล ดวงพร ตอนแรกบ่ค่อยมีบทแสดงจนท้อเกือบลาออก แต่บทบาทที่คนจำได้ดีคือเว้าอีสานสำเนียงฝรั่ง อย่างเช่น ถ้าเจ้าเมื่อยหลายเจ้ากะนั่งสร้างมอยนะ ถ้าเจ้าเมื่อยหลายเจ้ากะนั่งเซาเมื่อย อิหยังประมาณนั้น มาโด่งดังที่สุดกับการแสดงโมราพาซิ่ง รับบทเป็นจันทโครบ ที่มีมุกฉีกเป็นเสียงเด็กน้อยหรือว่าเณรน้อย ฝ้ายเม็ดในได้ร่วมแสดงกับวงดนตรีเพชรพิณทองระยะสั้นๆ ในช่วงก่อนสิวงยุบ ได้ลาออกเมื่อปี 2540 จากนั้นได้ไปอยู่วงพิณแคนแดนอีสานของสิริพร อำไพพงษ์ และก็วงแก่นนครบันเทิงศิลป์ ฝ้ายเม็ดในได้เป็นนักดื่มตัวยงคนหนึ่ง ทำให้สุขภาพบ่ค่อยดี เขาได้เสียชีวิตลงเมื่อปี 2548 ด้วยโรคร้ายมะเร็งตับ สิริอายุรวม 46 ปี อาวแท็กซี่แห่งวงเพชรพิณทอง กับบทบาทฤๅษีในตำนาน เข้าสู่วงการอยู่กับคณะหมอลำวันดีวัจนศิลป์ ซึ่งหัวหน้าคณะคือพ่อของซุปเปอร์ยาวนั่นเอง แต่ว่าซุปเปอร์ยาวไปแสดงอยู่คณะอุดมศิลป์ อาวแท็กซี่แสดงอยู่ตรงนี้รับบทเป็นพระเอก แต่ว่าวงนี้บ่ค่อยมีงาน ซุปเปอร์ยาวก็เลยชวนไปอยู่กับคณะอุดมศิลป์ จากนั้นซุปเปอร์ยาวย้ายไปอยู่กับคณะปฐมบันเทิงศิลป์ จึงได้แสดงแทนบทบาทของซุปเปอร์ยาว เพราะว่าจำทุกบททุกการแสดงของซุปเปอร์ยาวได้เป็นอย่างดี จนคนเบิ่งนึกว่าแม่นซุปเปอร์ยาวแสดง อยู่กับอุดมศิลป์ 5 ปี ไปทำงานเป็นช่างปูนที่ประเทศซาอุดีอาระเบียอยู่ 1 ปี 6 เดือน เก็บเงินมาสร้างบ้านได้หนึ่งหลัง หลังจากกลับมาจากซาอุ ซุปเปอร์ยาวก็มาชวนไปอยู่กับวงทองใหม่มาลี พอปี 2528 หนิงหน่อง ซึ่งอยู่วงเพชรพิณทอง มาชักชวนให้มาอยู่วงเพชรพิณทอง อาวแท็กซี่อยู่วงเพชรพิณทองมีชื่อเสียง หลายๆ คนฮู้จักขึ้น กับชุดสอยบรรลือโลก แจกข้าวหาลุงแนบโมราพาซิ่ง อยู่กับวงเพชรพิณทองมาจนถึงปี 2540 หลังจากวงเพชรพิณทองเลิกวง อาวแท็กซี่ก็ไปทำรำวงย้อนยุค หมอลำย้อนยุค และก็ไปแสดงอยู่ต่างประเทศหลายปี ปัจจุบันอาวแท็กซี่ยังคงดำรงชีวิตในวัย 68 ปี ที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น ใหญ่หน้ายานแห่งวงเพชรพิณทอง เป็นคนบ้านดอนขิงแข้ง ตำบลบ้านเต่า อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ เข้าสู่วงการครั้งแรกอยู่กับหมอลำคณะป้อมเพชร เป็นพิธีกร และก็ได้เล่นตลก จากนั้นได้ไปเล่นตลกอยู่กับหมอลำหลายคณะ ที่บ้านพักหมอลำธรรมใจจังหวัดขอนแก่น ช่วงนั้นวงเพชรพิณทองมาแสดงในโรงหนังใกล้ๆแถวนั้น อ้วนปัญญาอ่อน จอยจุกจิก เลยชวนไปสมัครกับนพดลดวงพร ตอนแรกเขาบ่รับ หลังจากนั้นไปสมัครใหม่ที่สำนักงานเขา เขารับไว้ และก็พาออกเดินสายอยู่ 3 เดือน แต่ใหญ่หน้ายานบ่ได้แสดง แต่เพิ่นจ่ายค่าโตคืนละ 300 ได้มาแสดงครั้งแรกที่โรงหนังบางปะกอกในกรุงเทพฯ ในรอบค่ำ หลังจากนั้นก็ได้แสดงเรื่อยมา สร้างชื่อเสียงโด่งดังจากวงเพชรพิณทอง ใหญ่หน้ายานได้ออกจากวงเพชรพิณทอง ก่อนวงสิยุบไป 1 ปี สาเหตุที่ออกเนื่องจากว่าอยู่วงมายาวนานเป็นเวลา 10 ปี อิ่มโตอยากอยู่กับครอบครัว หลังออกมาก็มารับเชิญแสดงตามวงหมอลำต่างๆ ปีกว่าๆ แล้วค่อยมาตั้งวงเล็กๆ เพื่อรองรับงานต่อยอดทำมาหากิน ในยุคโซเชียลมีเดียมีบทบาท เขาก็บ่ตกเทรนด์ เปิดช่องยูทูบ ปัจจุบันใหญ่หน้ายานยังคอยโลดแล่นอยู่ในวงการ แสดงภาพยนตร์บ้าง ร้องเพลงบ้าง และเห็นเขาเต็มฟีดตามโลกโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่